เมื่อวาน
กลับมาพูดคุยกับพี่วิทย์กันต่อดีกว่านะครับกับ
ครับผม
The Winner Project สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีพี่ตุ้ยมาแล้ว
อ่า
ครับ
สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นพี่วิทย์
ใช่
ค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะฮะจะบอกก่อนนะครับว่าจะมีนัทศักดาธรมาด้วย
เตรียมไว้เลยนะคะแฟนคลับทั้ง
อ่า
นะฮะ
หลาย
เดี๋ยวก็ได้พูดคุยกันไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถามพี่วิทย์ก่อนนิดนึง
ครับ ครับว่า
เรื่องราวของการที่ไปงานแถลงข่าวเป็นยังไงบ้าง
แถลงข่าวที่ Discovery นะครับสนุกมาก
สยาม Discovery ตอนที่ยังเข้าไปได้อยู่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ตอน
<laughs> ปัจจุบันนี้ปิดแล้ว
ตอนนี้อาจจะเข้าได้แล้วก็ได้
ตอนนี้แล้ววันนั้นมีอะไรพิเศษพิเศษบ้างครับ
คือวันนั้นน่ะตุ้ยร้องเพลงไปเพลงหนึ่งซิงเกิลของตุ้ยนะครับอย่ารักฉันเลย
อ่า
นะฮะแล้วก็พี่ก็ร้องของพี่แล้ว
อย่ารักกันเลยแล้วก็
ก็ Aof ก็ร้องเพลงของเขาขาดความอบอุ่นอย่างแรงก็อ้อนแฟนคลับไปอ้อนแม่ยกไป
อยากพูดถึงการแถลงข่าวไปแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่วิทย์ได้ข่าวว่าแอบเอาอะไรมาฝากพวกเราด้วย
ครับ ก็เป็น VTR นะครับ
VTR ของ
Aof Supanat นะฮะ
โอ
เพราะว่าเพลงของ
้
Aof เพลงนี้ชื่อเพลงว่าขาดความอบอุ่นอย่างแรง
อืม
ขาดความอบอุ่นอย่างแรง
อย่างแรง
เพลงนี้เนี่ยสไตล์ของเพลง Aof เนี่ยดูแล้วเป็นลูกทุ่งใช่ไหมแต่ว่าเพลงนี้มีความเป็นละตินผสมอยู่ด้วย
โจะถึงๆเลยล่ะ โอ้โห
ละติน
ลูกทุ่งลาติน
ลูกทุ่งลาตินไม่เคยได้ยินมาก่อน
อืม
ลิกกี้ไงลิกกี้ลาตินไม่เคยได้ยินเหรอ
อืม อ่า
ลิกกี้มาร์ติน
เอาเหรอ
<laughs> นั่นมัน
จำชื่อผิดมาตลอดก็เดี๋ยวไปดู
นะ
VTR ว่า Aof เขาจะมาพูดอะไรของเขาเองเลยให้เขาพูดเกี่ยวกับเพลงของเขาเกี่ยวกับคอนเซ็ปต์ของเขา
ครับ อืม
ก็วันนี้จะมาขอฝากเพลงด้วยแล้วกันนะครับผมกับอัลบั้ม The Winner Project นี่แหละครับผมของ Aof เนี่ยจะเป็นเพลงแบบลูกทุ่งสมัยใหม่นะครับก็ชื่อว่าเพลงขาดความอบอุ่นอย่างแรงครับสำหรับเพลงนี้นะครับขาดความอบอุ่นอย่างแรงนะครับก็เหมือนกับเป็นเพลงแบบว่าคนผู้ชายคนหนึ่งที่ขาดความอบอุ่นอย่างเงี้ยไม่ว่าจะผ่านมาฤดูไหนเนี่ยผ่านหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวอะไรมาแล้วเนี่ยแต่ใจของเราก็ยังหนาวอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมฮะน่าเพราะฉะนั้นนี่แหละครับสงกรานต์นี่แหละมารักกันเยอะๆเลยเนี่ยเป็นการเชิญชวนให้แบบว่ามาสาดผมเถอะมารักกันเถอะผมขาดความอบอุ่นมากเลยนะก็เป็นเพลงแบบว่ารับหน้าร้อนสงกรานต์แล้วกัน
ไปฟัง Aof พูดกันมาแล้วนะครับคราวนี้
ครับ
The Winner ยังเหลืออีก3คน
ครับ
นะฮะ ของนัทสัง
นัด